ดูเบอร์10หน่อยครับโอ้โหมันใหญ่โตมโหฬารเหลือเกิน โอ้โหดูดินี่ครับเศษเนื้องานเขาถือว่าโอเคนะสมราคาดีครับผมเนียนดี นะครับทุกอันก็จะมีประทับเบอร์เขาไว้เลยนะครับตรงนี้ก็เบอร์8มิลลิเมตรครับแล้วก็ประทับไว้ CRV นะครับผมนี่เบอร์8อันนี้เบอร์10โอ้โห เอานะผมว่าคุ้มราคาครับสำหรับราคานี้ไม่แพงเหนื่อยไหมครับกับการที่จะต้องมาใช้หกเหลี่ยมอันเล็กๆสั้นๆแบบนี้แล้วมาไขน็อตนู่นนี่นั่นไขก็ยากยากและสำคัญเจ็บมือด้วยนะเวลาไขอ่ะเนี่ย เนื่องจากช่วงมันสั้นเนาะเวลาที่เราจับเนี่ยเราไขเนี่ยมันก็จะมากดที่มือเราทำให้มือเราเจ็บนะนี่ผมก็เลยสั่ง หกเหลี่ยมตัวนี้มาครับผมโอ้โห ด้ามใหญ่ยาวเหลือเกินมาดูกันครับผมนี่ของเพิ่งมาถึงใหม่ๆเลยนะครับในเหล็กเกรด CRV นะครับก็จะมีเบอร์ตามที่ระบุไว้นี่เลยนะครับมีตั้งแต่เบอร์ 1.5 ไปถึงเบอร์ 10 เลยครับในชุดนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวครับผมที่เครื่องมือทุกตัวเขาจะมีประทับไว้เลยนะครับมีเบอร์ของเขาแล้วก็มีประทับว่า CRV นะครับก็คือเหล็กเกรด CRV คือเหล็กโครมวาเนเดียมนั่นเองนะครับผมเวลาจะดึงใช้งานก็ง่ายๆครับบิดตัวนี้หลบสมมติว่าผมจะเอาตัวนี้เนาะนี่ดึงออกมาใช้งานได้เลยครับเทียบระหว่างเบอร์ 5 ตัวเล็กตัวนี้ครับผมเทียบกันนานก็ดูโอ้โห เนี่ยมาแล้วเวลาที่เราไขนะมันก็จะให้ช่วงที่ยาวมากขึ้นครับแล้วก็ช่วยเบาแรงในการขันได้ด้วยนี่เวลาที่เราขันอันนี้สมมติให้ดูนะผมเนี่ยใส่ไปขันแบบสบายๆเลยครับผมนี่จับนี่ด้ามยังเหลือๆอ๋อแล้วผมเลือกเป็นฝั่งหนึ่งเป็นหัวตรงแบบนี้แล้วฝั่งหนึ่งเป็นหัวบอลนะครับเจ้าหัวบอลเนี่ยเอาไว้สำหรับบางจุดที่ไม่สามารถเอาหัวตรงๆเข้าไปขันได้นะคือประมาณเหมือนกับอย่างนี้นะผมลองสาธิตให้ดูนะผมแบบเข้าไปเฉียงๆเอียงๆอย่างนี้นะครับผมก็ยังสามารถขันน็อตได้แล้วเนี่ยเอียงๆอย่างนี้นะผมเนี่ยพอถ้าเป็นหัวตรงครับจะขันเอียงๆอย่างเงี้ยมันขันไม่ได้แล้วนี่รู้สึกว่าเขาจะมีให้เลือกถึง3แบบด้วยกันนะครับผมเลือกเป็นแบบท้ายหัวบอลมาครับก็จะเป็นหัวบอลลักษณะแบบนี้ครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับสมราคาเขาดีเลยและราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนี่ครับเวลาเก็บมันก็เก็บเข้าไปตรงนี้ นี่ แล้วเราก็ ชอบที่เก็บเขานี่ครับผม นี่ <laughs> จัดไปราคาดียังไงก็คุ้มครับ